วันนี้นะคะแซนจะมาทำอะไร อยากให้ทุกคนกดติดตามช่องทางของพวกเราก่อน รอติดตามชมนะคะ ว่าแซนจะมาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะแซนวิชนะคะ หรือว่าเรียกกันง่ายๆได้ว่าซอค่ะ วันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะแปลกใจว่าใครที่ไหนมาทำอะไรตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะแซนจะมาทำอะไร รอติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ciao
ไม่ได้เจอกันนานเลย
Sì sì เป็น
รู้ไหมว่า สวยขึ้นผิดหูผิดตาแล้ว
โอ้ grazie mille
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็จะมีเรียนหนังสือทั่วไป
เป็นหลัก
เป็นหลักค่ะใช่
อ่า แล้วก็มีพวก activity ที่ที่ชอบทำมีอะไรบ้าง
ใช่อาจจะมีปีนผาปกติค่ะใช่
อือฮึเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นการลองอะไรประสบการณ์ใหม่ๆไปเรื่อย
ปีนผานี่คือแบบต้องแบบของจริงเลยนะ ต้องมีแบบ
ๆไม่ค่ะ <laughs> ปีนผาจำลองก่อนใช่เดี๋ยวอาจจะอยู่ในค่ะ
อ๋อสนุกไหม
สนุกสนุกมาก ก็มี ก็จะมี cast งานโมเดลเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ก็จะมีบ้างไปมีบ้างก็จะไปช่วยถ่ายงานที่มองานโฆษณาหรืออะไรเงี้ยของมหาวิทยาลัยเอ่อตอนเด็กๆก็จะมีทำ
งานโฆษงานโฆษณา อ๋อ
YouTube นะคะทำกับน้องๆกันที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าโตมาก็ขาดหายไปนานเลยกับการทำ YouTube หรือว่าการรีวิวสินค้าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองใน ในอีกบทบาทหนึ่งไปด้วย เพราะเราโตแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนแบบเล่นเหมือนตอนเด็กๆนะคะ มันก็จะแบบจริงจังมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าลองทำ ตอนนี้ก็ มี point หรือว่ามีเป้าหมายก็คืออยากทำให้สินค้า เอ่อทำทำให้ผู้ชมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเห็นคุณค่าของสินค้าเห็นความคุณภาพจากการที่เราตั้งใจจะสื่อออกไปให้ได้ค่ะ
อือหือพร้อมไปลุยกันหรือยัง
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยเลยค่ะ